ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการดีทูไฟกาเดเตอร์ทีวีนะ อยู่กับผมกันในกาเดเตอร์นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Cookie Run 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 โอเคนะฮะวันนี้ ไม่มีอะไรมากก็จะมาเล่นเฉยๆนะฮะโอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยทำไมตังมี 93 บาทเนี่ยโอ้ย ภาพมันเบลอเนาะก็ขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวก่อน เก็บตังค์ก่อน โอ้ย เก็บตังค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เก็บตังค์ เก็บตังค์ เย้ กดเลย เย้ สักครู่ฮะ ตอนเริ่มมันอาจจะ เครื่องผมเนี่ยเวลาเขา Cookie Run ครั้งแรกเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะช้ามากนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนมันโหลดเสร็จนะฮะสักครู่ฮะ โอเคครับกลับมากันต่อนะฮะโอ้โหโหลดหลังจากโหลดนานมากเลยโอ้โหกระตุกด้วยนะฮะ โอ้เดี๋ยว โอเค ยังได้อยู่นะฮะ โอ้ย เฮ้ยชิบ ป่ากำลังเซียนโอ้ยแหลก หลังจากทีมงานมีคนเดียวนะฮะ ในการถ่ายผมใช้มือถือถ่ายนะฮะ ตอนเริ่มผมใช้ คอมนะฮะ โอ้ย โอ้โหกระตุกอย่างหนัก ช่างมันฮะ โอ้ย เอ้ย เหรียญเยอะเหรียญโอ้กระตุก กระโดด เลือดฟรีเลือดฟรี ไอ้เยอะชิบ โอ้แหลก เล่นกากว่ะ เดี๋ยวแม่งมีทักแชทแล้วว่าทำไมกากจัง ก็กากแล้วล่ะ โอ้ เก็บได้แล้วกล่องสอง สไลด์ อ้าว no โอ้ shit โอ้โห 5,800 ก็ถือว่าดี แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ ไรนี่ ค้างหรือนี่ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ค้างหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ดีละ โอเคครับ ได้เวลา เล่นด่านที่เขาบอกว่า ที่เขาชอบเล่นกันนะฮะ นี่ด่านเมืองแห่งเวทมนต์ อาจจะมีแหลกๆหน่อยฮะ เพราะเครื่องกาก เน็ตช้านะ บอกได้คำเดียวว่า ไอ้เจ้าเน็ตบ้านผมเนี่ยโคตรช้า เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ทีมงานเรามีคนเดียวนะฮะ โอเค โอ้ ขนาดซื้ออะไรมันยังแหลกเลย แบตก็จะหมด ไอ้ไฟ โอ้โห 4 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห 4 นาที 20 แล้ว โห ชนเนี่ยแหละ ชนสี่กีดขวางได้เนี่ย พอละ ตั้งกล้องก่อน ทีมงานเรามีคนเดียวนะฮะ ไม่มีใครแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะ ช่วงนี้ถ่ายตอนดึกด้วย โอ้โห ให้ทายเถอะ โอเค พุ่งเลย ลืมบอกไปว่าผมใช้ตัวอะไร ผมใช้ตัวหมาป่าฮะ หมาป่าเสร็จแล้วก็ วิ่งผลัดเป็น เพราะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นแวมไพร์นะฮะ ตัววิ่งผลัด วิ่งผลัด วิ่งผดอะไรหรอก โอ้ กระตุกขนาดนี้ ให้ตายเถอะ โอ้ นี่ไม่ได้กินผมหรอก กระตุกมาก เนื่องจากที่นี่เรามี Wi-Fi ตัวเดียวนะฮะ เอ้ย เยอะ เอื้อแหลก เอื้อแหลก เอื้อ เอื้อ ก็ดีนะ โอ้ เพิ่งมาได้ด่านที่ 3 ให้ตายสิ ตอนนี้ 10 ล้านแล้วนะฮะ โอ้ กระตุกอีกแล้ว slow motion ไอ้เยอะ โอ้โห 6 นาทีแล้วบอกเฮ้ย โอ้ lag ขนาดนี้พี่ผมว่า คงคนจะไปลบอะไรสักอย่างนึงอู้ อ้าว จู่ๆก็ lag จู่ๆก็ดี ตกลงมึงจะเอาดีมึงจะเอา lag หรือ เอาดีๆเนี่ย เอ้ย ไม่อุ้ยเกือบตกแล้ว เออ ตอนนี้ผมหนาวมากเลยนะครับโอ้ <coughs> เฮ้ย <coughs> โอเค ไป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 เยอะเยอะเยอะอยู่โอ้โหเยลลี่เยอะ อย่ากระตุกสิไอ้หนู ขอร้อง อย่ากระตุก กระตุกทีนี้รู้เรื่อง เออเออนี่ มันต้องลื่นอย่างนี้สิไอ้หนู โอเค เออ ทำไมมันมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยวะ ไปต่อ โอ้ย ตกแล้วไง ขึ้น bonus time ก็ดีละ นะ ก็ยังดู lag ๆอยู่ดีอะ อ้าว เอ้ย อ้าว จะปิดเครื่องแล้วฮะ เดี๋ยวสักครู่ฮะ เชี่ยเอ้ย ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ เล่นให้จบ ถ้าแบตหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะฮะ ก็คือจบคลิปนะฮะ ทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะ ใครสั่งใครสอนให้กระตุกเนี่ย โอ้ แปลงร่างเสร็จแอะ โอ้ กระตุกจังเลย เอ้ย เนี่ยแหละนี่มันต้องเลื่อนโอ้โห กระตุกทีนี้รู้เรื่อง โอ้ กระตุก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  เอ้ย8 นาทีแล้ว โอ้ เออ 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 กระตุกดิ กระตุกไป โห อย่างแหลกอะ เออ เดี๋ยวนะ ที่บ้านเน็ตกากนะฮะ โอ้ เออ โอ้ แหลก เอาอีก 9 นาทีแล้ว ฟัน ฟัน เอ้ย อะไรวะ จู่ๆ ก็ดี จู่ๆ ก็ไม่ดี อะไรวะเนี่ย โอ้ โอเคนะฮะ ไปกันต่อ เอ้ย นั่นมันกล่องที่สอง เจ้า ลึบ กระโดดแบบ slow motion นะ ที่จริงในนี้ไม่มีด่าน slow หรอก <laughs> แมปนี้ไม่มีด่าน slow หรอก โอ้ กระตุกแบบนี้นะพี่เอ้ย โอ้ กระตุก เกือบ fail แล้วกู เอ๊ะ ไปเลย ผัดด้วยแวมไพร์ เอ๊ะ แหลก F F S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  เฮ้ย ผ่านได้ไง ตอนนี้นะฮะ <laughs> จะจบคลิปอยู่แล้วอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีด้วยนะครับ เฮ้ย ไปละ บ๊ายบาย วู้ฮู้ อย่าลืมกด subscribe กันด้วย เย้ โอ้โห 36 ล้าน โอเค ไปละ เฮ้ย